ากเรือบานเลยน่ะ อ่ะแล้วผมมาแล้วมานี่มา ไปไหนจ้านี่ไงเอาแปรงสะบัดหน้าเทลไปก่อน เฮ้ยไม่รอดหรอกเฮเลน นี่ไงแล้วตามสุดไง สวยห้าวได้เลยทีนี้มาดิสองหนึ่งก็ไม่กลัวหรอกนี่ไงเปิดตียัดหน้าไปสวยครับผมได้เทลมาก่อนหนึ่งตัว ไปตีไปตามเฮเลนต่อครับผม สวยได้มาสองครับผมตามกาโบล่าครับเอ้ยโหยเละ มาดิล็อกขาไปโหไม่โดนใครเลยตีไปก่อนโอเคกดมาสี่มาจะตายห่าเมื่อกี้ ฮึบหลบโอเคไม่รอดเฮ้ย โอ้โหไอ้หลามใจเย็น โอ้โหมือข้างตัวอะไรวะ จ้าโหดจ้าเลยอ้อนมาไงมาดิจะวัดไหมล่ะ ได้หมดแหละนี่ไง เฮ้ยถ้ามันไม่เจ็บเลยวะมาดิโอ้โหชิบหายละ เล่นเชิงหน่อยสวยครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับติดตามได้สามช่องทางเลยครับผมมี Facebook TikTok แล้วก็ YouTube นะครับ ถ้าเกิดกดแล้วก็ เอาไปหนึ่งจุ๊บครับผม สวัสดีครับผม Yic Yoi นะครับอยู่กันในเกม อาร์ วี กับฮีโร่หยานครับผม มาฟาร์มเสร็จแล้วครับผมว่าไงอุ๊ยโอ้โหถอยเลยถอยเลย อ่ะโอเคครับผมก็มาโซนตรง dark ครับเมื่อกี้เห็นลิงมันอยู่บน หูได้ได้ rune สวย ว่าไงจะโบ นี่ไงและคลิปตัวนี้ของพวกพี่ อ่ะก็มามังกรครับผมเฮ้ยไอคลิปของโกโบล่ามา อ่ะแล้วผมก็ตีฟรีนะเขาเล่นกลางกันให้อยู่ สวยเลยอย่างนี้ สวย แล้วมาช่วยแล้วครับ นี่ไง สวยเก็บเป็นหนึ่ง อ่ะเอาไงเอาไงกันต่อดี โอเคผมกลับดีกว่า เอาลิง จะเอ๋มานี่มา ฟันไปอุ้ยโอ้โหมาดิ โอเคนาฬิยาสวยโอ้โหแล้วเพื่อนแม่งมาเยอะจัดเลยว่ะมาดิกลัวที่ไหนอ่ะ เฮ้ยโอ้โหถ้าเดินไม่รอดว่ะโอ้โหเรียบร้อยเอะ เอา ลิงมาดิเปิดตีขู่ตั้งแต่กิโลที่แล้วอ่ะ โอเคผมก็เคลียร์ไว้ไป โอ้โหจากตอนแรกที่ผมตีบัฟแดงอยู่คือผมต้องเปลี่ยนใจไปช่วยเพื่อนเลย ซากเรือบานเลยน่ะ อ่ะแล้วผมมาแล้วมานี่มา ไปไหนจ้านี่ไงเอาแปรงสะบัดหน้าเทลไปก่อน เฮ้ยไม่รอดหรอกเฮเลน นี่ไงแล้วตามสุดไง สวยเก็บไปสองครับผม อ่ะอันนี้ก็มาเติมบนครับผม โอ้แล้วแอดเน็ตอยู่ล่างคนเดียวอ่ะเราต้องเอาข้างบนให้ได้เนี่ย มาดิโบไม่กลับตายนะ แน่ใจเปล่า อ่ะก็ได้ป้อมบนมานะ เฮ้ยแต่เหมือนล่างจะแย่น่ะ ต้องรีบกลับก่อนแล้ว
The ecstasy must have that illustrated. A painting is like a window
อ่ะพอผมมาก็
into the
มันก็หายไปหมดเลย อ่ะก็เวลสิบเอ็ดแล้วครับก็ฟาร์มไปเอาให้มันเวลสิบสองก่อน ทีนี้ถึงเวลาของผมแล้ว แล้วใน minimap เหมือนจะมีประเด็นเกิดขึ้นครับสวยครับผมแล้ว ไวโอเก็บเทลไปได้ครับผม มาครับผมก็มาเอาบูครับ โอ้ยไอ้คีปูล่าแม่งเอ้ย น่ารำคาญจัด ไฮเตบอกไม่ต้องเกี่ยงกันกูเอง โอ้โหแล้วพวกมันอยู่โคตรเยอะเลยว่ะ เอาแล้วฟ้าอยู่ด้วยสวย โอ้โหเทลไม่ให้ว่ะ มาอีกยาวใช่ไหมอ่ะอย่าแซมแลมหน้ามานะโอ้โหมากับเพื่อนเลยถอยเลย อ่ะเอามังกรดีกว่า เออแล้วเฮเลนแต้มเรียบร้อยสวยได้มังกรมาครับผมมาดิเอาเปล่า นี่ถ้าเพื่อนมันมาซ้อนเมื่อกี้นี่ผมไปหวันเลยนะเมื่อกี้ โอ้โหเว็บกลางเข้าโอ้เรียบร้อยแตกไปไหนกันหมดวะเนี่ย อ๋อตายนี่เอง เนี่ยผมระเบื่อแม่งจริงเลยไอ้ตัวเนี้ยแม่งดันป้อมแบบสบายจัดเลยโอ้โหมาฟิกอีก ก็ได้ฟิกมันมานะครับผม แต่ผมจะไม่มี ulti ไฟหน้าเลย ถอยเพื่อนไม่มี ulti อ่ะช่วยไม่ได้เลย อ่ะมาเคลียร์ wave ให้ก่อนก็ยังดี อ่ะโอเคครับผมได้ ulti มาแล้วห้าวได้เลยทีนี้มาดิสองหนึ่งก็ไม่กลัวหรอกนี่ไงเปิด ulti ยัดหน้าไปสวยครับผมได้เทลมาก่อนหนึ่งตัว ไปตีไปตามเฮเลนต่อครับผม สวยได้มาสองครับผมตามกาโวล่าครับเอ้ยโหยแตกโคตรแรงเลย อ่ะทีมมันตายไปสองนะ อ่ะโอเคครับผมตอนนี้สกอร์โดยรวมอยู่ที่แปดต่อสิบสองครับผมเทลรวยสุดนี่ดูนาตาย่าผม โคตรตึง ฮายาด้วย โอ้โหแล้วเหมือนมันจะเอาป้อม ป้อมบนให้ได้บาแลกบนให้ได้แล้วใครจะยอมเรามาดี โอเคผมเคลียร์ไว้ไว้ก่อนโอ้โหเทล จิบหายแล้ว โอ้ย เอาคลิปก่อนโอเคคลิปหมดมาดิโอเค ไปแล้วจุ้ย
What did they know of an artist's struggle?
มาครับผม มาเอา buff ฟ้าดีกว่า มันถอยไปแล้ว ไม่รู้ว่าไปไหนนะ น่าจะไปเอา dark แหละ เดี๋ยวตี buff ฟ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวไปโซนดู
These are fine paints.
อ้าวจ้าเอ๋ หลานตาทำไรจ้ามานี่ก่อนเลย เทล ไปหวันเลยหูยนิดเดียวเว้ย เฮ้ยหือเรียบร้อยครับผม แม่งอยู่โคตรเยอะ เฮ้ยโอเค สวย เก็บ carry มันมาได้ครับผม ถอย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  โอ้โห เรียบร้อยเทลไม่น่ารอด แพ้เตะเอาไง สู้เขาเพื่อน โอ้โห โบทฉีกเสื้อมาเลย นี่ไงฉีกหน้าไป โอเค สวยได้กาโวล่ามา แจ๋ว เดี๋ยวขัดแม่มันได้ dark ไป อ่ะ เกิดมาแล้วครับผม ก็ก๊อตสิบห้า เดี๋ยวมาโซนก่อน เอามันตีกันอยู่อ่ะ อ่ะ โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้ว
Now,
เฮ้ย แล้วผมเห็นไอ้จ๋อ อยู่บนไง
others must be creating.
อ้าว จะมาหาลิงเจอเทลเฉยเลย อ้าว แล้วฟิกไปแล้วด้วยสวยดิ มาดิอย่างงี้ ทางของพี่ โอ้โห ทำไมมันเจ็บจังอ่ะ โอ้โห ไปก่อนดีกว่า โดนอะไรบ้างวะเนี่ย อ่ะ แล้วพี่สวนกลับไง ใครบอกกลับล่ะ ฮะ เมื่อกี้หยอกเล่นนะผม นี่ไง มาเพิ่มเลือด เพิ่มเลือด สวย ดีนะ เทลไม่ตามเฮเลนมา ไม่งั้นผมบูดแน่ๆ มาส่งทำเซียนเซตของครับผม แต่ว่าไม่เคยใช้ได้สักรอบอ่ะ พอถึงเวลาจริงแล้วลน อ่ะ เรียบร้อยครับผม ก็โดนสามทางไปก่อนนะครับ แต่ว่ากลัวที่ไหนล่ะ สกอร์ตามไม่มากนะ สิบห้าต่อสิบเก้า อ่ะ ยี่สิบแล้ว โอ้โห เงินเทลแม่งหมื่นสองแล้ว อ้าว แล้วลิงสวัสดี ได้ dark แล้วไง มี buff dark แล้วกูต้องกลัวปะเนี่ย มาดี โอ้โห แล้วมันมาสองดิ มันมาคนเดียว โอ้โห มันไม่ได้มาคนเดียว โอ้โห แล้วดูกองคลิปดิ โอ้โห บ้าอะไรวะเนี่ย แอดเนตยื้อไว้ โอ้โห เรียบร้อย หาย แต่ไม่เป็นไร ได้มันก็คุ้มแล้วเกมนี้ อย่าไปตีครับผม เน้นสนุกเข้าไว้ อ่า แล้วเอ็ม ผมครับผม
ของคุณเช่นกัน
อ่ะ เกมที่สองก็กดเป็นซีเนตทีนะครับ อยากเล่น ก็จบแดงครับ ก็มารอเผื่อไอรีหลุดมา อ่ะ เหมือนมันจะไม่มาครับผม เอา dark ดีกว่ามา ซินเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้จับเลยนะ ตั้งแต่มัน rework ใหม่มา คือ patch เก่าอะผมเล่นเป็น ค่อนข้างชอบเลย แม่งเก่งมากอะแต่คือพอเป็น patch นี้มันมันเก่งนะ มันแต่ว่ามันเก่งอีกแบบหนึ่งไปเลยไง เอาไอหลามแล้วแซมแลมอะไรอะจะวัดเดี๋ยวมาดิ โอ้โห ชิบหายแล้วแล้วล็อกขาไม่โดน โอเค กด passive ไป เฮ้ย ไม่รอดอยู่ดี เฮ้ย คลิกซี่แล้วอยู่อะไรตรงนั้นน่ะ มาดิ โอ้ย ได้ฟิกว่ะ โอ้โห แล้วมันยกผมอะ อ่ะก็เสียป้อมบนไปแล้วนะครับ มาช่วยยูอีกันนะผม จะไหวไหมเนี่ย มานี่ไงล็อกไป โอ้โห ไม่โดนเนี่ย ไม่เป็นไร ถึงโดนก็ไม่เข้าอยู่ดีเมื่อกี้ เฮ้ย คิกซี่ จะเอาเหรอ มาดิ โอ้โห ไอหลามนั่นเหมือนเหมือนมึงรอมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะมาอยู่เลยพอดีอย่างวะ โอ้ ขึ้นไปโบเคนนะ อ่ะแล้วไอหลามเอามังกรไปได้นะ ไม่กล้าไปเอา object อะไรเลย คือ ถ้าไปเอานี่คือเละ มาดิล็อกขาไปโอ้โหไม่โดนใครเลยตีไปก่อน โอเคกว่าพัสสี่มา จะตายห่าเมื่อกี้ ฮึบหลบ โอเค ไม่รอดอยู่ดี เอาไว้ยูอีทำไม่ได้ เรื่องมันเหลือแค่นั้นเอง โอ้โห เรียบร้อยครับผมแยกทางเลย
มันกำลังระอุ
โอ้ยตกใจหมด นี่ที่มาของเขาว่าฉลามบุเนี่ย โอ้โห ชิบหายตกใจหมดเลย หัวใจจะวายเมื่อกี้ กำลังเดินคิดเลยเพลินๆเลย โอ้โห ตอนแรกว่าจะกลับบ้าน แต่ใจมันรักเพื่อนไง อุ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้โห แล้วแวนมาอีก โอเค ไปแล้ว คือมาให้รู้อ่ะ แค่นี้แหละ แบบเออ กูมาช่วยอ่ะ เฮ้ย แล้วเทนเข้ามาทำจังหวะในป้อม เอานี่ไง สวย ก็ได้แทงมันไปนะครับ
ของฉันก็เป็นของ
โอ้ยแล้วดาร์กมันดันมาแล้ว เอาไงวะดีวะเนี่ย โอ้โห ไม่ทันหรอก ลมแครี่อยู่บนอีก ปล่อยเลย ถอยเลย โอ้โห ไอ้หลาม ใจเย็น โอ้โห มือข้างตัวอะไรวะ จ้า โหดจ้า นี่ไง แต่มันจะไปโหดกว่าลูกพี่ผมได้ไง นี่ไง เรียบร้อยผม ลูกพี่ผมรับจบงาน หมายถึงโอเมนนะ สวยแล้วยูอีกเก็บไปสองครับผม เกิดมาแล้วครับผม จับตาดูช็อตนี้ แก๊ก เอาไง ฮู้เชื่อโอเค แยกย้าย แยกทางเลย
ไปกันเถอะ
เห็นปะตัวละครมันยังพูดเลย ไปกันเถอะ รอบที่แล้วอาจจะไม่ได้มีอะไร แต่รอบนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับผม โอ้โห เรียบร้อยแล้วน่าจะตายด้วย เรียบร้อย เก้าต่อสิบหก บ้าไปแล้ว โอ้โหไล่หลามอย่างรวยเลย
เชื่อมสัมพันธ์แห่ง
สวยครับผม แล้วลูกพี่ผมเก็บไปหลามไม่ได้
คนเดียว ของฉันซะ
อ่ะ ผมก็มาตีดังนะ ลูกพี่สั่ง ก็ตีคนเดียวเหงาๆนะ เขาเล่นกันอยู่ สวยเพื่อน มันจะตายแล้ว โอเค สวย นี่ถ้าไม่ได้เองนี่คือ โอ้โห กว่าจะได้นี่นานเลยเนี่ย มาละกลางมีประเด็นนะผม โอ้ยเลยอ้วนโดนไถครับผม มาดี มาช่วยแล้ว โอเคเลยอ้วนดูด เก็บแก๊ก เอ้ย เก็บเทนไป สวยครับผม ประเด็นมันยังไม่จบไง มันยังอยู่กลางน้ำกันอยู่เลย นี่ไงเราขายหลามไม่ได้โอ้โหคิกซี่พระเจ้า เฮ้ยเฮ้ยหลบโอเคสวยทางนี้มีเพื่อนรับไง โอเค เสียมันเสียไปสี่ครับผมแล้วลูกพี่นี่ดันอยู่บนแจ๋วเลย ลูกพี่ทำได้ไหม ลูกพี่โอ้ยลูกพี่ไม่ตีป้อมอ่ะโอ้เรียบร้อยเลย โอ้ยเรียบร้อยเหงาเลย เอาเทนใส่คลิปว่ะ มาดินี่ไงขอตีฟรีก่อน ปล่อยฟรีไป สวยครับผมได้เทนมา เรียบร้อยหลามไปโดนแก๊กฆ่าไป อ่ะตีคลิปเอาสแตทก่อน โอ้โหโคตรสวยเหลือแค่ทีเดียวเอง อ้าวไอลีสวยครับผมได้ไงก็ไม่รู้ นี่คนจริงตีสด เอาแล้วแวนเดินกลับบ้านอย่างนี้เรียบร้อยครับผมไปหวันแล้วทีมันตายไปห้า เรียบร้อยเลยปิดเกมครับ สวยก็ชนะไปครับผม ก็ตอนนี้เป็นแพ้หนึ่งชนะหนึ่งครับ เอ็ม วี พี เป็นของโยอิครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวไปรับชมเกมสามกันต่อเลยดีกว่าครับ มาและตอนนี้ผมกดเป็นลิงครับผมโอ้โหผมนี่ไม่ค่อยได้อยากจะโชว์เลยลิงอ่ะคือจะบอกว่าเมนเก่าครับผม เล่นตั้งแต่ตอนที่มันเข้ามาแรกๆ ตอนที่มันต้องเติมตังค์อ่ะ อ่า หยอกๆขำๆนะเฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าเมนจริงเมนจริง เดี๋ยวไม่เชื่อรอดูได้เลยเกมนี้ มาดิแล้วผมก็ได้แล้วมังกรอารัมมานี่ก่อนเลยโอเคได้อารัมไปก่อนหนึ่งตัวแล้วทอยมานี่โอ้โห แวนได้ไปครับผมโอเคแบ่งกันไปคนละตัว อ่ะก็กลับมาเอาฟ้านะครับ ของรักของหวง อ่ะอันนี้มารับเวฟนะครับเอมิลี่ตายแต่ดูจาก minimap นี่โรเลออนไล่กดโอ้โหไอตูเลนยับเลยน่ะกดเข้ามาในบ้านเลย มาดิจังหวะนี้ล้อแล้วล้อหลอกจ้าเอ๋ ตอนแรกจะเข้าไปแหละแต่เปลี่ยนใจโหถ้าเข้าไปนี่ตายตายแน่ๆแหละ โอ้โหเสียล่างว่ะไม่เป็นไรแลกกลางไว้โอ้โหซิลกลับมาอีกโอ้ยชิบหายโดนป้อมตีโอ้โหหนืดเรียบร้อยแตก อ่ะเกิดมาก็มาเคลียร์เวฟบนแล้วผม โอ้โหแล้วมันมาเยอะยังอ่ะโอ้โหมาสาม โอ้โห สุดยอดรอดไปได้ รอดได้ยังไงครับเนี่ย อ้าวแล้วทอนอย่างนี้แรมแรมห้าวอุ้ยมันฟิกว่ะ นิดเดียว เฮ้ยเอาโรเลออนรับกรรมไปโอ้โหทอนไม่ตายว่ะแม่งเอ้ยนิดเดียวเอง เฮ้ยซิลของใครใครก็รักนะเว้ยอุ้ยโอ้โหเจ็บจังอะมาดิมาดิแล้วเพื่อนมาโอ้โหเรียบร้อยแตก โอ้โหแล้วทอนมาเติมด้วย เรียบร้อยครับผมอุ้ยเกือบไปดีนะมีฟิกอ่ะต่อไปก็คีเล็กเลยครับผม อ่ะหลังจากฟาร์มคีปอะไรเสร็จก็มาดันล่างครับผมเวฟล่างเข้าพอดีแล้วโรเลออนมาไงมาดีจะวัดไหมล่ะ ได้หมดแหละนี่ไง เฮ้ยถ้ามันไม่เจ็บเลยว่ะมาดิโอ้โหชิบหายละ เล่นเชิงหน่อยสวยครับผมต้องรอครับผม ถ้าสมมุติว่าโดดมาเลยอย่างเงี้ยมัน มันอาจจะเลื่อนมาได้ไง อ่ะก็น่าจะได้ป้อมล่างไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม เอาไม่มีใครมาผมดันยาวนะ <laughs> มันต้องมาอยู่แล้วครับผมเดี๋ยว มาดูบูมันดีกว่าอ่ะโอเคครับผมเอาบูมัน อ้าวแล้วหลามทำแล้วอะไรอ่ะมานี่เลยนี่ไงอุ้ยโอ้โหมันมันไม่เจ็บเลยอุ้ย แย่แล้วหนีก่อนโอ้ยมันตาม ชิบหายแล้วแอะ บ้าไปแล้วผมทุบมันไม่เข้าผมลิงนะเนี่ย อืมมันออกไกอาถึงว่าไม่อึด เล่นลิงใหญ่พลาดครับผมบูทุกเม็ด เฮ้ยได้เหมือนเลยออนอุ้ยแอนเนตสวยจัดเลยเปิดอันติแล้วแบบเลยออนมันสตันไงโอ้โหสวยโคตร เอาเหลือแค่นี้จะเหลือไว้ทำไมเราโอ้ยเรียบร้อย ห้าวเรียบร้อยแตกเลย โถถ้าแตกหน่อยก็คุ้มนะ เอาโรเลออน จะเอ๋ อุ้ยเอาไง โอ้โหแล้วโดนมันยกว่ะเรียบร้อยเสร็จพี่แวนไหม อ่ะก็มาตีดาครับผม สถานการณ์ทรงๆครับผมสูสี อันนี้เป็นสูตรเคล็ดลับฉบับคนเคยกอครับผมรับกระบอง จริงอันนี้ทางผู้พัฒนาเขาไม่ได้บอกครับ <laughs> ยิ่งรับกระบองเท่าไหร่มันยิ่งอัตราคิสูง ยังครับต้องชาร์จไปเรื่อยๆ มาใกล้ชาร์จเสร็จแล้ว มานี่เลยแล้วดูอภินิหารนี่ไงได้ทอนเลยเป็นไงล่ะ โคตรแรง <laughs> ใช้ได้แค่วันช็อตนะครับ พูดเล่นพูดเล่นผมก็พูดไปเรื่อยเออ เปื้อนเปื้อนไปหมดอะ มาครั้งที่แล้วไม่ได้ครั้งนี้ต้องได้นะผมเรียบร้อย มาเอา dark กันดีกว่า สวยก็ได้ dark ไปครับผม อ่ะ ขึ้นเป็นโบเคนนะ หุ้ยแล้วอารามล็อกใครไม่รู้แต่ตอนนี้ต้องเข้าแล้วสวยครับผมได้ทอนมาตีไปสวย โอเค เก็บมาสองครับผม เรียบร้อยลงไปนอน อ่ะก็ฟอร์มสุดฟอร์มเซียนนะเซตไว้ แต่ไม่ได้ใช้หรอก ใช้ไม่ทันมากกว่า อ่ะ ต่อไปขึ้นเป็นเฟนริวครับผม เอาฉลามหลงฝูงอะจ้ามานี่ โอเค สวยแอนเอ็ดล่าไปได้ครับผม ไอหลามตัวนี้ มา ก็มาเคลียร์ wave กลางครับผม โอ้ยเดี๋ยวซิลมาว่ะ เอาแล้วบูขึ้น โอเค สวย นี่ไง ไม่มีบูใช้ไปหนู ถ้าเรา wave กลางเข้าอย่างนี้ก็เสร็จลิงสิจ๊ะ เฮ้ยอารัมมา เฮ้ย โอ้โห ทนจะมาสไลด์ยิงนั่นน่ะ อีอีอยากรู้ไหมจ๊ะ อะไรอยู่ในพุ่ม นี่ไงเขาเรียกว่าละลิงล่อซื้อ มาอยู่แล้วรอจังหวะสวนกลับครับผม โอ้โห โอเค สวยจัด แล้วเพื่อนทำหมดเลยครับผม ผมไม่ได้ทำอะไรเลย เป็นแค่เหยื่อล่อ อ้าว แล้วเหลือกันบ้านตัวหนึ่ง เรียบร้อยดีอย่างนี้ ปิดเกมครับผม สวย ก็ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม อ่ะ สรุปผลครับผม กดไปสามเกมวันนี้ ชนะสองแพ้หนึ่ง ก็โอเคครับผม ก็ยังดี หากเพื่อนคนไหนดูมาถึงตรงนี้แล้วผมฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้าว่าผมจะเล่นสามตัวละครอะไร สำหรับ อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ